โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลมีแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแค่แนวทางตามสูตรงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับแค่แนวทางตามสูตรงวดนี้นะครับ ให้ชุดสามตัวบนมา มี สองศูนย์หก สองแปดหก และ สองเก้าหก นะครับ ชุดสองตัว ก็จะมี ศูนย์หก แปดหก เก้าหก แปดห้า แปดเก้า เก้าสี่ และ เก้าเจ็ด นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ แค่แนวทางตามสูตรก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมาใบนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหนุ่มตาคีนะครับ สำหรับหนุ่มตาคีคนนี้นะครับ ให้วิ่งบน ให้วิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งเจ็ด หรือว่าเด่นเจ็ดนะครับ จับชุดสามตัวมาให้ชุดเด่นหรือว่าชุดฟันธงนะครับ ก็จะมี สามห้าเจ็ด สามเจ็ดห้า ห้าสามเจ็ด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดสามห้า และ เจ็ดห้าสาม นะครับ เป็นตัวเลขชุดเดียวหกกลับนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมี เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่ และ เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ชุดสามตัวรองนะครับ ก็จะมี หนึ่งสามห้า สามเจ็ดสี่ และ เจ็ดสามเก้า นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ หนุ่มตาคีก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแอดแมงปอนะครับ สำหรับแอดแมงปองวันนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา มี เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสองหก เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด และสามห้าสี่นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นสามตัวบนให้เน้นที่ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามเจ็ด และสามห้าสี่นะครับที่ทำเครื่องหมายดอกจันไว้นะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก สามหก สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม และห้าสี่นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นสองตัวบนล่าง ให้เน้นที่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองหก สามเจ็ด และห้าสี่นะครับที่ทำเครื่องหมายดอกจันไว้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของ วิมล พวงน้อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นของ ถนนบางนาตราดนะครับ ชุดสามตัว ก็จะมี ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม และหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ฝั่งขวามือเป็นของ วิมล พวงน้อยนะครับ ชุดสามตัวบนก็จะมี เก้าเก้าแปด กับ ห้าเก้าแปด นะครับ ชุดสองตัวบนก็จะมี เก้าแปด กับ แปดเก้า นะครับ ตัวเลขชุดเดียวไปกลับนะครับ ชุดสองตัวด้านนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ของถนนบางนาตราดนะครับ ก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งสอง กับ สองศูนย์ นะครับ ฝั่งขวามือเป็นของวิมล พวงน้อยนะครับ ให้ชุดสรุปล่างมา เก้าแปด ชุดเดียวนะครับ บนก็ เก้าแปด แปดเก้า ล่างก็ เก้าแปด นะครับของวิมล พวงน้อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบชุดใดคู่ไหน หรือว่าของอาจารย์ท่านไหนเขานำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ